อีฟ พุทธิดา ลูกสาวของต้อยเศรษฐา ซึ่งล่าสุดอีฟ พุทธิดา จัดงานฉลองวันเกิดให้อาต้อยเศรษฐา หลังกลับจากให้คีโม โดยงานนี้อีฟ พุทธิดา ได้เผยภาพล่าสุดของคุณพ่อ ที่อยู่ในอาการอ่อนเพลีย และได้ระบุข้อความว่า แม่แม่กับป๊าป๊าไปรับคุณตากลับบ้านตอนบ่ายนอนหนึ่งตื่น สดชื่นมาเป่าเค้กมื้อเย็นได้ ขอบคุณเค้กอร่อยมากๆจากพี่วูดดี้และกิฟต์ผู้เป็นลูกสาวคุณพ่ออีกหนึ่งคน ขอบคุณมากๆในทุกๆอย่างที่ทำให้พ่อ ขอบคุณพี่บีที่ไปเฝ้าพ่อแทนในรอบให้ยานี้ เนื่องจากอีฟกับต้น และเด็กต้องไปต่างจังหวัด ขอบคุณบุญใดๆที่ทำให้พ่อและครอบครัวของเรา แวดล้อมด้วยกัลยาณมิตร และผู้คนที่เปรียบเสมือนญาติโยมของเราทั้งหลาย อีกทั้งคนที่รักและปรารถนาดีกับพวกเรามาโดยตลอดพ่อยังทานไม่ได้มาก แต่ยิ้มได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรด้วยนะคะ ขอให้ทุกพรที่ส่งมา ย้อนกลับไปหาคนส่งร้อยเท่าพันเท่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ